Digital Wallet นะคะมีการปรับเปลี่ยนอะไร
ก็ก็ทุกอย่างทบทวนหมดนะครับ อะไรใช้เงินเนี่ยขอทบทวนใหม่
หมายถึงเฟสสามเนี่ยแหละครับ ที่จะ
ขอขอทบทวนขอทบทวน
ต้องดูการปรับงบหกเก้าก่อนนะครับต้องรอให้งบหกเก้าเข้าสภาวาระหนึ่งก่อนแล้วแล้วมาปรับมี
เฟสสามนี่คือเงินเขารอ
ไม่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 เลยครับ
วงเงินมาคุณ
ก็เราก็ตอนนี้มาอยู่ปีหกแปดผมก็ถ้าถ้าปีหกแปดปรับได้ก็ปรับ
ในวงเงินแสนห้า
ก็ก็ในหกเก้าถ้าเขาปรับได้กันในสภาก็ก็ว่าไปเพราะทุกคนสภาที่เขาทบทวนดูก็คงเห็นนะว่าอะไรควรจะปรับนะฮะนะนะครับ แล้วก็เราก็จะปรับด้วยอย่างครั้งเนี้ย ถ้าปรับครั้งเนี้ยในงบปีหกแปดเนี่ยผมก็เขาเรียกว่าแผนการปรับระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้วเมืองไทยต้องการการวางแผนที่ดีระยะกลางและยาว อย่างที่หลาย ๆ คนพูดนะปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรเงี้ย เราจะหยิบขึ้นมาดูระยะกลางด้วย
อันนี้ต้องกู้เงินเพิ่มมา
ที่บอกว่าจะทบทวน
มา
ก็ก็ก็แล้วแต่นะครับว่าทำไปแล้วมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ค่อยว่ากัน
มาทำระยะยาว
จะกู้ไม่กู้ก็ว่า
ที่ที่บอกว่าจะทบทวนเฟสสามอะค่ะสรุปแล้วคือเราโฮไว้ก่อน
ก็ก็ก็ขอทบทวนก่อนแล้วกัน
หรือหรือจะลดลดจำนวนไหมครับ
ขอทบทวนขอทบทวนโอเคครับสวัสดีครับ
ว่ายังไงก็ยังเดินหน้า
โอเคครับ ขอทบทวนนะครับ
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ